มาค่ะ
ครับพี่
ช้างยูแชมเปี้ยนคัพปีสามกันนิกกี้เรา
ครับ
ครับก็
เราเป็นเจ้าภาพเราอยู่มานาน
นี่ถือว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลระดับมหาวิทยาลัย
ครับผม
ช้าง
ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
นี่
ถูกต้อง
เดินทางมาถึงปีที่สามนะครับ
ครับผม
เอา
ช้างยูแชมเปี้ยนคัพปีสาม
ครับ
ปีนี้เนี่ยพิเศษกว่าทุกปี
ยังไงฮะ
ยังไง
ทุกปีเนี่ยจะแค่กรุงเทพ
ใช่
และปริมณฑลแต่ปีนี้มหาวิทยาลัยจากทั่วประเทศครับ
เออปีนี้ล่ะ
นี่
อ่า
ตอนนี้คัดเหลือแค่สองทีมแล้ว
ถูกต้อง
มีทีมอะไรบ้างครับคุณเกรซครับ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ที่ท่องมาไม่พูด
แค่ยอกอันนี้แค่ยอกแค่ยอก
เออยอมยอม เออ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
กรุงเทพธนบุรีกับ
อ่า
กับทีมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
ทีม
นี่
นี่สองทีมนี้วันนี้ใครชนะจะได้รางวัล Dream Prize
คือ
ไปประเทศอังกฤษ
โอ้โห
กับนิกกี้
เฮ้ย
boy pakorn
ใช่
ครับผม
ลีซอและ
ลีซอเก
ใช่
เกรทวรินทร์
วลินทร์
แจ็คล่ะแจ็คแจ็คแจ็ค
ไอ้แจ็คเดี๋ยวดูตั๋วก่อนมีตั๋วไหมแล้วก็ไปกับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างครับอ่าเอาต่อเลยครับผม
เอ อ
ครับผมก็มีทีมแข่งขันมากกว่า ห้าสิบ ทีมนะครับวันนี้ที่มาเอ่อมาห้ำหั่นกันนะครับ
ถูกต้องครับ ครับ
ก็อย่างที่บอกว่านิกกี้บอกว่าพอคนที่ชนะเนี่ยได้ Dream Prize ไปนะครับแต่ว่านอกจากทีมที่ชนะแล้วจะได้ไปอังกฤษก็จะมีคนที่ได้
ใช่
Sportsmanship ด้วย
โอ้ใช่
จ้า
ซึ่งจะเป็นนักกีฬาที่ไม่ได้อยู่ในทีมที่เป็นแชมป์
นี่
นะฮะเป็นทีมที่นักกีฬาที่มีความแฟร์เพลย์ในการเล่น
ถูกต้อง
ครับ
ก็จะได้ไปร่วมในทริปนี้ด้วย
ครับ มันแน่นอน
อ่า
Dream Prize ใช่ครับผม
คุณจะได้ไหมถ้าสมมติว่าคุณเล่นไอ้ sportsmanship เนี่ย
ผมต้องลุ้นแชมป์อย่างเดียวเพราะว่าการเล่น Sportsmanship ผมไม่น่าจะได้
เพราะอะไรเพราะนิสัยเราเป็นยังไง
การเล่นผมมันดุดัน
อ๋อดูนะ
มันเรียกว่าดุดัน
แต่นิสัยส่วนตัว
แต่ไม่ได้เกเรอะไรคือดุดันที่ใส่ตัวนี้ก็เป็นคนน่ารัก
อ๋อ
จ้า
แล้วนิสัยส่วนตัวคุณเป็นยังไงที่คนไม่ค่อยรู้
พูดเยอะวันนี้
ไม่เอาไม่บอก
เดี๋ยวนี้เขาไลฟ์ TikTok กันดิ
เออ
เอาเอางานเอางานเอางาน
อ่ะมีทีมในใจไหมคะสองทีมนี้จะมีแบบเชียร์น้องทีมไหนไหมว่า
อ่า
พี่
แบบ
อ๋อ
บอยมีทีมในใจไหมครับ
เออ
ความจริง
พี่บอยครับ
เห็นลีลาน้องแล้ว
แล้วผมจะบอกว่า ปีนี้ผมอะความจริงเชียร์สองทีมนะแต่ว่า
อ่า
ใช่
เอาใจช่วยทีมมการกีฬาแห่งชาติ
ใช่
อ่า
เพราะว่าเขาเพิ่งล้มอาแบกแชมป์เก่ามา
อ่า
อ่า
แล้วก็ปีนี้ถ้าเกิดเขาชนะมกรุงเทพธนซึ่งเป็นแชมป์ปีแรกเนี่ย
ถูกต้อง
ใช่
ถือว่าเขาล้มสองแชมป์เลย
ครับ โอ้ย
ก็ต้องเอาเชียร์เอา
ถูกต้อง
สุดยอดเก่งมาก
เชียร์ทีนี้
ใช่
ใช่คือส่วนตัวผมก็เป็นกำลังใจให้มหาลัยการกีฬาแห่งชาติเหมือนกันเพราะว่ากรุงเทพผมเคยไปมาแล้วปีแรก
เพราะอะไรฮะ เออใช่
เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทีมใหม่ได้ไปมันน่าจะสร้างประสบการณ์ให้
จะดี
ใช่
น้องๆแล้วผมว่ารายการช้างยูแชมเปี้ยนคัพเนี่ยเป็นรายการที่มีรางวัลแตกต่างจากรายการอื่น
ถูกต้อง
อืม
แล้วค่อนข้างดึงดูดเพราะว่ารางวัลเนี้ยแค่เงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้เพราะ
ครับผม ใช่ครับ
อืม
พาน้องๆไปเปิดประสบการณ์
ถูกต้อง
ประสบการณ์ประสบ
ที่อย่างปีที่แล้วเราไปกันมา
ใช่
ซีเกรฟ
ไปเตะฟุตบอลที่ซีเกรฟแล้วก็ได้ไป
ซีเกรฟใช่
ซ้อมกับนักฟุตบอลระดับโลก
แต่ปีแล้วผมไม่ได้ไปอ่ะนี่
อ่า
ก็ปีนี้
เออก็
ปีนี้
คุณได้ไป
ปีนี้ได้
คุณไปสิ
ไง
ปีนี้
ไปไง
คุณไป
ได้ไปไหม
เออไปปี
อ่าไปไป
ปีนี้ไปไป
นี้ไป
บอยไปเกตไป
ปีนี้มีใครไปบ้างไงทีนี้
เออ
นิกกี้บอยลีซอและเกฟบรินทร์
โอเค
โอเคแจ็คแจ็ค
อ่าแค่นี้เลยแค่นี้เลย
แจ็คแจ็คแฟนฉันเลี้ยงลูก
อ่า
อ่า
แจ็คไปยากเพราะว่าตอนที่นั่งเนี่ยผมไปขาไปขาไปแล้วนั่งที่นั่งมันเบียดกันไปหน่อย
ครับ
อ่า
ผมนั่งไม่สบายเลยขอแจ็คด้วย
แจ็คเนี่ยเขามาขอซื้อที่นั่งด้วยนะ
ปีที่แล้วแจ็คเขาเรื่องเยอะครับเขาต้องนั่ง
บนเครื่องอ่ะ
business class เขาอ้วนเขาก็เลยโทรขอให้มดอัมอัพให้ ปีนี้ก็เลยพอก่อนดีกว่า
เพราะนั้นปีนี้ที่จะไปจะมีว่า
นิกกี้บอยปกรณ์เกฟบรินทร์แล้วก็ลีซอร์
ครับ
โอเค
digital footprint เลยนะเนี่ย
นี่จะไม่เป็นนะ
เอาบรรยากาศวันนี้ปีน้องๆเป็นไงบ้างการการเตรียมการรีสอร์ท
โอ
อ่า
ก็จ้ริงๆนัดชิงก็คึกคักมากครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกว่าช้างยูแชมเปี้ยนคัพเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เรียกว่ายิ่งใหญ่สุดในระดับทั่วมหาวิทยาลัยแล้วใน
ใช่
ครับ
ในในเมืองไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันนัดชิงมันยิ่งใหญ่แน่นอนแล้วก็
อืม
อืม
น้องๆทั้งสองทีมเนี่ยห้ามหันกันมาตั้งแต่รอบแรกๆเนี่ยจนถึงรอบนี้คือความพร้อมหรือความดูเดือดในการเล่นเนี่ยมีแน่นอนผม
อ่า
ครับ
บอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ผมว่าสนุกแน่
ใช่ผมว่าก็ต้องให้เครดิตของทางน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างด้วย
ใช่ครับ
ดีมาก
นะครับเพราะว่าคือการที่จะแบบว่าให้ฟุตบอลไทยเราแบบว่าเติบโตแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆจนถึงระดับที่แบบเอเชียระดับโลกได้เนี่ย
ครับ
ครับ
มันก็ต้องเริ่มต้นจากแบบตรงนี้ก่อนใช่ไหมจากมหาลัยแล้วก็ค่อยไต่ขึ้นไปนะครับผมก็ต้องขอบคุณทางน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างแล้วก็คุณ
ใช่ระดับมหาวิทยาลัยก่อน ถูกต้องครับผม ไม่ได้
คุณ Leesaw ไง
คุณ Leesaw คุณ Leesaw
อ่าช่วงช่วงขั้นเวลาเราจะเตะ
อะไร มึงนี่
ช่วงขั้นเวลาเราจะลงไปเตะลูกโทษให้นัก
เขามีจุดโทษ
เอาจะลงเตะจุดโทษกับพี่นักข่าวไหมเหรอ
เด็กๆมันดูด้วย
เออเราแข่งกับพี่นักข่าว
เออพี่ มา
ท้าดวลเหรอท้าดวลเหรอ
ไม่ได้เราแข่งกับพี่นักข่าว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
คุณจะเป็นโกให้หน่อยเป็นโกให้หน่อย
ใช่ไหม
เออไปก่อน
อ่า นะ พี่เป็นโกนะแล้วแม่นะเดี๋ยวแม่มาเจอผมนะ
เขาพี่เขาย้อมผม
โอเคโอเค
เออเป็นสไตล์
เออยังไง
ได้
มั่นใจแค่ไหนมั่นใจแค่ไหนสี่คน
ยังไงเรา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 พร้อมขนาดไหน
มีมีกวินนำสัจดานเป็นเป็น
เออ
เป็นผู้
ทีมชาติเป็น
โอ้โ
สาประตู
ผู้รักษาประตูด้วย
ห
กวีบินได้กวีบินได้
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็จะดึงศักยภาพเต็มที่
เออ
ครับ
ใช่
แล้วเรามีการคุยกับกวินละ
อ่า
ครับ
ว่า
กวินพุ่งซ้ายนะพุ่งซ้าย
เออยังไงอย่าอย่ารับนะมันสื่อเยอะอะไรเงี้ยมันจะไม่ดี
ผมบอกผมบอกพี่ตองว่าขอพุ่งแบบใหญ่ๆ
เออ
อ่า
จะได้ดูเท่ๆแค่นั้นพอ
อ่าใช่ใช่
แต่แต่คือเตรียมไปแล้วว่าพุ่งไปทางไหนแล้วเรายิง
อ่า
งั้นคุณว่าไงคุณคุยกับพี่ตอง
ผมคุยกับกวินแล้วครับว่ายังไงก็ต้องให้ผมยิงเข้าเพราะไม่
อ่า
เพราะว่า
งั้นผมจะพูดเรื่องเขาชอบเที่ยวกับแจ็คแฟนฉัน
เราพูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
ที่เราพูดเนี่ยเราพูดอยู่
พูดแล้วพูดแล้วด้วย
อะค่ะสุดท้ายแล้วอยากให้แสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเลยกับน้องที่จะ
อ่
โอ
ได้ไป้
า
อ่ะพี่ลีซอร์ดีกว่าตัวแทนทีม
พวกเรา
เออ
ชาติ
เออเออ
จริงจริงจริง
ตัวแทนเลยเหรอก็
ตัวแทนตัวแทนพี่
สำหรับทีมที่ชนะในวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับกับการที่ได้รางวัล
ครับ
Dream Prize นะครับที่ได้ไปที่ประเทศอังกฤษนะฮะ
ครับผม
ครับ
ได้ไปทำกิจกรรมมากมายเลยไปดูฟุตบอลระดับแมตช์ใหญ่ๆของพรีเมียร์
ครับ
เออ
ลีกนะฮะ
ครับ
ไปอุ่นเครื่องกับทีมยูสิบเอ็ดของทีมระดับพรีเมียร์ลีกนะ
อืม ต้อง
ใช่
ครับไปดูสนามซ้อมซีเกรฟที่หนึ่งในสนามที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นกัน
อ๋อ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ตอบแทนน้องๆในการที่จะทุ่มเทในการแข่งขันมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ
ใช่ครับ
ครับ
จริงอืม
แล้วก็รวมกับคนที่ได้ไปก็คือมีใครบ้างนะ
นิกกี้บอยปกรณ์
ครับผม
Leesaw และเกฟรินทร์
ใช
ครับ
่
บอกให้ฝากถึงปีหน้าด้วยปีสี่
เออแล้ว
อ่านิกกี้ฮะ
ก็จริงๆยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีนะครับกับช้างยูแชมเปี้ยน
ครับ
อืม
คัพนะครับ
ครับผม
ปีนี้มีห้าสิบทีมปีหน้าเราก็คาดว่าเอาสัก
เออ
ห้าพัน ทีมเลย แล้วก็เดี๋ยวไปด้วยกัน
โอเคเอาได้แข่งกันเจ็ด
เนี่ย พี่ทำให้ผมโดนด่าเลยเนี่ย
ผมพูดทำไม
แต่ผมว่าพอสามพอสามปีมาแล้วเนี่ยปีหน้าเนี่ยอะไรหลายอย่างมันต้องพัฒนาขึ้นแน่นอนนะแล้ว
พี่บอลเป็นไงฮะ ใช่
ครับ
ก็แบบว่า
ใช่
คือโดยเฉพาะตัวศักยภาพของนักเตะที่แบบส่งมาแต่ละทีมผมว่าต้อง
ใช่
ต้อง
ใช่
แบบเคี่ยวกันมาเต็มที่แน่นอน
คัดสรรมาเต็มที่
ครับพี่
อ่า
ก็เชิญชวนนะครับทีมไหนที่ยังไม่เคยมาเตะก็ส่งมาได้
พี่เกสนะ
ครับ
ได้เลยใช่ครับ
ใช่ครับ ก็อย่างที่บอกครับรายการก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รางวัลก็จะดีแบบนี้แหละเรียกว่าทุกปีสามปีที่ผ่านมาก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้
ครับ
ครับ
กับปีที่สี่จริงจังขึ้นกว่าเดิม
ครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกเราจะพาน้องๆไปดูพรีเมียร์ลีกด้วยอ่า
ใช่ครับ ใช่ใช่
อ๋อ
บิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์ด้วยใช่
บิ๊กแมตช์ในพรีเมียร์ลีก
ใช่
นั้น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แชมเปี้ยนลีกอีกแมตช์หนึ่ง
ไหนนั้นไหนนั้นไหนนั้นไหน
ก็เดี๋ยวไปดูก่อนน่าจะเป็นแบบว่าแมนยูอะไรเงี้ย
เดี๋ยวจะจัดให้
อ่า
อ่า
ไม่ใหญ่นะแมนยูไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เอาเหรอแค่ทีมอื่นทีมอื่น
อย่าอย่าเล่นกันเอง นี่แมนยูหมดเลย
นี่แมนยูหมดเลยหมดเลย
แสดงว่าสำหรับน้องคนไหนที่ไม่ได้ไปปีนี้ก็ไม่ต้องเสียใจเลยเรามีปีเนาะ
เอาแน่นอน
ครับ
อ่า
ปีนี้ใครพลาดหวังไปนะก็ปีหน้าผมว่าไม่ใช่แค่ปีหน้าปีถัดไปก็ยังมี
ครับ ปีต่อต่อไป
เรื่อย
ให้แก้มือแต่ว่าถ้ายิ่งไปเร็วได้ยิ่งดีนะอ้าว
ถูกต้องทีมไหนที่ยังไม่ได้เข้าแข่งขันก็เดี๋ยวสมัครเข้ามา
ครับ
ครับผม
ใช่
ส่วนทีมไหนที่เข้าแข่งขันแล้วแล้วผิดพลาดไปแพ้ไปเนี่ยไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่ได้
แก้ตัวใหม่แก้ตัวใหม่
ๆอ่า
ใช่ครับ
อ่า
หลบแดดนะหลบแดดนะหลบแดดนะ
หลบแดดนะหลบแดดนะ
หลบแดดนะ
หลบแดด
โอ้โหอ่า
หลบแดดนะ
เอาอีกนิดนึงมีคุณเขาอยากได้ถ้าเกิดยิงลูกโทษได้ถ้าดีใจของคุณแต่ละคนเป็นยังไงคะ
โอ้ย
เอาแล้ว
ไอ้พูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ผมผมมีท่าประจำประจำไง
เอาอย่างยังไงยังไง
อ่าท่าไหน
อ๋อถ้าประจำคุณไง
คุณยังไง
เปิ๊บเปิ๊บ
เอ
อ๋อ
อ่า
อันนี้
อันนี้อันนี้ของพี่
อันนี้ถ้าประจำรีซอร์
ถ้าของของของผมจะตอนวิ่งผมน่าจะเหนื่อยพี่
อ่าถ้าจริงอ่ะ
วิ่งเสร็จยิงเข้าก็แบบหิวน้ำอ่ะ
โอ้ย
อยู่ปีหกเลยเหรอเราอะ
ถือว่ารักมากเลยอ่ะ
หิวน้ำหิวน้ำ
พี่เขาอยู่ข้างใน
เขาไม่เห็น
พี่ก็ไม่เห็น
เออได้ได้ได้
เอา
พี่บอยอ่ะพี่บอยอ่ะ
เอาพี่บอยพี่บอยอยากเห็นพี่บอย
คนนี้เขาเป็นแบบเขาปืนกลเนี่ย
อ่า
ผมเป็นระดับปืนใหญ่
เออ
นี่ เอาเดี๋ยวเขามีหมดแล้วนะอ้าว
พี่เกณฑ์แล้วพี่เกณฑ์ภาระหนักแล้ว
ที่ไปคิดไปคิดไว้อ่ะ
ก็เดี๋ยวผมผมยิงสมมติขวดน้ำหล่นผมก็
ย่อย่อย่อ
เก็บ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 
เก็บน้ำด้วยโอ้เออได้ได้ได้โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนครับ